อาการตาแห้งเกิดจากสาเหตุใดบ้าง ฟังคลิปนี้นะคะ อาการตาแห้งเกิดจากน้ำตาไปหล่อเลี้ยงดวงตาได้ไม่เพียงพอทำให้เรามีความรู้สึกคันตา แสบตา ตาแดง ปวดตา บางคนอาจจะน้ำตาไหล ตาพร่ามัว และก็ตาสู้แสงไม่ไหว ซึ่งอาการตาแห้งเกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่ง อายุมากขึ้นจะสร้างน้ำตาได้น้อยลง สอง ใส่คอนแทคเลนส์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ สาม ภูมิแพ้ขึ้นตา สี่ นอนน้อย ห้า ดื่มน้ำน้อย หก รับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ อย่างเช่น ขาดวิตามินบางตัวที่ช่วยในการดูแลสายตา วิตามิน เอ วิตามิน ซี เป็นต้น เจ็ด อยู่ที่แห้ง ลมแรง การที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันอากาศแห้ง ลมพัดแรงๆ รวมถึงการที่เรานั่งซ้อนมอไซค์โดยที่เราไม่ใส่แว่นหรือหมวกกันน็อกป้องกันลม เพราะการที่ลมปะทะเข้ากับดวงตาแรงๆ และนานๆ เสี่ยงเป็นต้อลมได้ แปด จ้องจอกระพริบตาน้อย ใช้โทรศัพท์จ้องจอนานๆ เล่นเกมนานๆ ดูซีรีส์ในคอม ทำให้เรากระพริบตาได้น้อยลง เก้า ล้างเครื่องสำอางไม่สะอาด ก็ทำให้ตาแห้งได้เหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ